ปู่บ็อบเผย โลมาเชนโก เดวิน ฮาร์นีย์ได้ตกลงการชกแล้ว โดยล่าสุดนั้น บ๊อบอารัมโปรโมเตอร์ดังได้ออกมาเปิดเผยว่า ไฟระหว่างโลมาเชนโกกับทางเดวิน ฮาร์นีย์ได้มีการตอบรับข้อเสนอที่จะทำการชกแล้ว บ๊อบอารัมเผยอีกว่าจะเป็นการชิงแชมป์โลกพิกัดรุ่นไลท์เวททั้งหมด โดยปู่บ๊อบได้ยืนยันไฟที่รอคอยมานานระหว่างโลมาเชนโกและเดวิน ฮาร์นีย์จะสิ้นสุดลงแล้วในปี 2023 จะเป็นปีที่เต็มไปด้วยการแข่งขันที่สำคัญและน่าดึงดูดใจ โดยเขาได้กล่าวอีกว่า การต่อสู้นั้นกำลังจะเกิดขึ้น ผมยังไม่มีวันที่ แต่ผมไปทานข้าวกลางวันกับบิลฮาร์นีย์พ่อของเดวิน ผมแน่ใจว่าเดวินจะเข้าร่วมกับเราและตั้งตารออนาคตด้วย พวกเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยม เราหารือเกี่ยวกับการชก และทุกคนก็พร้อมสำหรับตอนนี้ เราจะพยายามสร้างสถานที่และวันที่ทั้งฮาร์นีย์และโลมาเชนโก มุ่งมั่นที่จะทำให้การชกเกิดขึ้น บ๊อบอารัมกล่าว สำหรับโลมาเชนโกและเดวิน ฮาร์นีย์นั้น ได้มีการพูดติดตลกเกี่ยวกับการชกในการประชุมที่เต็มไปด้วยความเคารพและมิตรภาพ โดยวาซิล โลมาเชนโกชี้แจงอย่างชัดเจนว่าการชกจะเกิดขึ้นในสังเวียนเท่านั้น เดวิน ฮาร์นีย์ฝึกมาจากที่เดียวกันกับผม พวกเราเข้าใจซึ่งกันและกัน โดยทางโลมาเชนโกนั้นได้กล่าวติดตลกว่า นี่หรือน้ำหนักเบาจริงๆ แต่เขาดูเหมือนรุ่นใหญ่เลยนะ ในขณะเดียวกันทางเดวิน ฮาร์นีย์ก็ตอบว่า ฉันจะแสดงให้คุณเห็นในสังเวียน คุณจะได้เห็น ฮาร์นีย์กล่าวตอบนั่นเอง